เป็นหุ่นยนต์ที่ชื่อว่า ไซเบอร์วัน ครับจาก เสียวหมี่ ครับและมันเป็นหุ่นยนต์ที่ทำหน้าที่เป็นมือกลองครับผม ที่มาของโปรเจกต์นี้ครับเป็นเพราะที่ผ่านมาเนี่ย ปัญหาของความพยายามในการพัฒนาหุ่นยนต์ที่เสมือนมนุษย์ โดยที่เราเรียกกันว่าเป็น Humanoid Robot เนี่ยซึ่งจริงเป็นการพัฒนามาอย่างยาวนานมากนะครับความเป็น Humanoid เราอยากเห็นอะไร เราอยากจะเห็นการพัฒนาสรีระนะครับท่าทางหรือที่เรียกว่า gesture เนี่ยให้มีรูปแบบที่คล้ายมนุษย์มากที่สุดนะไม่นับเรื่องของการคิดที่ต้องใช้คอมพิวเตอร์กับ เอ ไอ เนี่ยแต่ข้อจำกัดนะครับอย่างแม้แต่เรื่องของการเดิน หลายคนน่าจะเคยได้ยินว่าเอ๊ะที่หุ่นยนต์ยังไม่สามารถเดินเหมือนมนุษย์ได้เนี่ยเพราะในแต่ละครั้งของการก้าวของมนุษย์เนี่ยมันต้องใช้อวัยวะใช้กล้ามเนื้อหลายส่วนเลยนะครับที่ทำงานร่วมกันนะทำงานเยอะบ้างน้อยบ้างไม่ต่างกับโดยเฉพาะยิ่งถ้าซับซ้อนที่สุดคือในช่องปากของเรานะปากฟันลิ้นของเราเนี่ยโหซับซ้อนมากที่สุดเลยทีนี้นี่แหละครับก็มันก็เลยเป็นโจทย์ว่าเอ๊ะทำยังไงถึงจะพัฒนาก็หลายค่ายก็พัฒนาแล้วเสี่ยวมี่ครับเขาก็อยากจะโชว์ศักยภาพของเขาว่าเขาพัฒนา Humanoid Droid ของตัวเองเนี่ยได้ไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับก็เลยจับเอามาใส่ในมือกลองและโชว์ให้เห็นว่ามือกลองนี้สามารถที่จะเล่นดนตรีได้อย่างเป็นธรรมชาตินะหุ่นยนต์ตีกลองเนี่ยผมเคยเห็นมาแล้วนะครับในต่างประเทศหลายที่ก็โชว์แต่เรียนตามตรงไม่เป็นธรรมชาติแล้วก็หลายตัวคือ lip sync ครับทำท่าตีกลองจริงๆเปิดเพลงเอาหุ่นยนต์ตัวนี้ชื่อ ไซเบอร์วัน ครับผมเป็นผลงานจากห้องวิจัยหุ่นยนต์ของ เสียวหมี่ ครับ เสียวหมี่ Robotics Lab ครับผมเปิดตัวไปเมื่อ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็ได้รับ ความสนใจอย่างมากเลยแล้วก็มีข้อสงสัยนะครับว่าเอ๊ะเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้มันสามารถทำงานได้จริงๆหรือเปล่าคือมีคนสงสัยเยอะมากนะครับโดยที่เอ่อเป็นที่มานะครับว่าให้วิศวกรชิ้นส่วนหุ่นยนต์อาวุโสของห้องวิจัยนะครับก็คือคุณเจ๋อหยูเหรินนะครับได้ทำการสาธิตให้เห็นการทำงานของ ไซเบอร์วัน ให้เห็นกันจะๆไปเลยว่าไอ้ความสงสัยที่ว่านี่มันทำงานได้จริงไหมนะครับก็เลยจัดเป็นการแสดงขึ้นมานะครับโดยจะแสดงให้กับทางสถาบันวิศวกรรมไฟฟ้าและวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์นานาชาติครับหรือว่า ไอ อี อี นะครับซึ่งตอนนี้มีโชว์อยู่ใน YouTube นะครับใครที่เป็นมือกลองอยู่หรือเป็นนักดนตรีคงจะรู้นี่นะครับว่าการเล่นดนตรีนะไม่ว่าจะเป็นกลองดรัมหรืออะไรที่จะดูเหมือนเป็นพวก percussion น่าจะง่ายแค่ตีแค่อะไรจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องอาศัยการเคลื่อนที่ที่ซับซ้อนรวดเร็วแล้วก็แม่นยำมีน้ำหนักที่พอเหมาะทุกๆครั้งนะครับซึ่ง ไซเบอร์วัน เนี่ยพิสูจน์ว่ามันมีฝีมือแทบไม่ต่างจากมนุษย์เลยนะครับโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยหลายครั้งที่ผมก็เองก็เคยเห็นการสาธิตเอาหุ่นยนต์นะมาโชว์เป็นวงดนตรีเนี่ยพอทำงานไปสักพักสิบกว่ายี่สิบกว่านาทีจะเริ่มเกิด sync แล้วไม่ตรงกัน นะเริ่มเกิดการแหลกกันนะครับ การสาธิตอันนี้หุ่นยนต์ตัวนี้ต้องอ่านค่าเพลงที่ต้องการเล่นเองด้วยนะครับ เพื่อรับรู้ตัวโน้ตดนตรี จังหวะระยะเวลานะจะหยุดตอนไหน ยืดจังหวะตอนไหน หรือที่เรียกว่าเป็นไฟล์ มิดี้ นะครับ Musical Instrument Digital Interface ครับผม ก่อนที่ ไซเบอร์วัน ก็จะนำเอาข้อมูลนี้ไปคำนวณ เพื่อกำหนดระยะเวลาและตำแหน่งในการเคลื่อนที่ของแขน เท้าให้สัมพันธ์กันเพื่อสร้างเสียงดนตรีขึ้นมาครบ แล้วในอนาคตครับยังไม่หมดแค่นี้เนี่ยเขายังต้องการที่จะพัฒนาต่อเพื่อเพิ่มองศาการเคลื่อนที่ครับหรือว่า Degree of Freedom นะครับ ดี โอ เอฟ เนี่ยให้สามารถขยับได้ใกล้เคียงกับมนุษย์มากขึ้น แล้วก็ต้องฉลาดขึ้นด้วยครับ